มีเกาะแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนเรียกมันว่า นรกบนดิน เกาะตะรุเตาจังหวัดสตูล ปัจจุบันเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงาม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อเกือบ เก้าสิบ ปีก่อน สถานที่แห่งนี้คือ สนามตายของผู้คน ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐบาลคณะราษฎรตัดสินใจสร้างเรือนจำบนเกาะแห่งนี้ เพื่อกักขังนักโทษอุกฉรรจ์และนักโทษการเมืองจากกบฏต่างๆ เหตุผลง่ายๆคือ ที่นี่เป็นคุกที่ไม่ต้องล็อกประตู ทะเลน้ำลึก มรสุมตลอดปี น่านน้ำเต็มไปด้วยฉลาม ใครกล้าหนี ธรรมชาติจะเป็นเจ้าพนักงานคนสำคัญที่คอยจัดการให้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนเกาะนี้ ไม่ใช่ทะเล ไม่ใช่ฉลาม ไม่ใช่ไข้ป่ามาลาเรีย มันคือ ตึกแดง บนเกาะมีผู้คนอยู่เกือบ สี่พัน ชีวิต ทั้งนักโทษและผู้คุม แต่ไม่มีใครที่นี่มีคำว่ามนุษย์อยู่ในตัว เสบียงไม่พอ ยาไม่มี กินไม่อิ่ม นอนไม่หลับ นักโทษทุกคนต้องทำงานใช้แรงงานหนักตั้งแต่รุ่งจนค่ำ ใครอ่อนแอ ใครเจ็บป่วย ใครไม่ทำงาน รอรับโทษ โทษบนเกาะนี้ไม่ใช่แค่การโบยหวาย มันโหดร้ายกว่านั้นมาก สมอบก โซ่ตรวนขนาดใหญ่ที่ล่ามคอนักโทษ แล้วตากแดดจนร่างกายพอง ผิวหนังไหม้เป็นแผล หรือการมัดตรึงแขนขาให้นอนหงายกลางแดดแรง จนเลือดในร่างกายร้อนจนเดือด แต่วิธีที่โหดที่สุดคือการโยนเข้าไปในตึกแดง เพราะถ้าเข้าไปแล้ว ไม่ตายก็วิกลจริต ตึกแดงเป็นโครงสร้างครึ่งวงกลมที่สร้างจากเหล็กกล้า สูงแค่หนึ่งเมตร กว้างสองเมตรเท่านั้น นักโทษที่ถูกขังไม่สามารถยืนตัวตรงได้ นั่งก็ไม่ได้ นอนก็ไม่สบาย ต้องงุ้มตัวอยู่ในท่าที่ทรมาน แผ่นเหล็กดูดซับความร้อนและความเย็นได้เป็นพิเศษ กลางวันร้อนระอุเหมือนเตาอบ อุณหภูมิข้างในสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบ องศา หายใจลำบาก เหงื่อออกจนแห้งไป ส่วนกลางคืน หนาวเหน็บจนถึงกระดูก ความหนาวที่แทงจนต้องสั่น จนต้องนั่งกอดตัวเองรอวันตาย ภายในมืดสนิท ไม่มีแสงสว่าง มีเพียงช่องเล็กๆสำหรับส่งอาหารและน้ำเท่านั้น นักโทษส่วนใหญ่ที่ถูกขังที่นี่ จะถูกขังลืม ผู้คุมจะส่งอาหารมาวันละครั้ง สองครั้ง และวันหนึ่งก็ลืมส่ง และอีกหลายวันผ่านไปก็ยังลืม เมื่อเปิดออกมา สิ่งที่เจอคือศพที่แห้งกรอบ หรือบางครั้งก็เหลือแค่กระดูก แต่บางครั้งมีคนที่ออกมาได้ แต่สิ่งที่ออกมาไม่ใช่คนอีกต่อไป
ในเรือนจำแห่งนี้มีนักโทษสองคนที่ทำงานเป็นผู้ช่วยหมอ ชื่อวินกับทรง ทั้งสองเป็นนักเลงเก่าที่มีความรู้ด้านไสยศาสตร์ติดตัวมา เชี่ยวชาญเรื่องอาคม เวทมนต์และของขลัง หน้าที่ของพวกเขาคือช่วยหมอดูแลคนไข้ แต่จริงๆ แล้ว พวกเขามีงานพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการนำศพนักโทษที่เสียชีวิตไปฝังในป่าช้าบนเกาะ เมื่อมีคนตายทุกวัน การฝังศพกลายเป็นงานประจำ และในป่าช้าแห่งนั้นมีสิ่งหนึ่งที่เริ่มเกิดขึ้น วันหนึ่ง วินได้สังเกตเห็นพืชชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ในบริเวณที่ฝังศพ มันเป็นพืชหัวสีแดงเข้ม แตกต่างจากพืชทั่วไป ทรงเห็นแล้วพูดขึ้นทันที ว่านโพงเลือด ตามความเชื่อโบราณ ว่านโพงเลือดคือว่านที่ขึ้นในสุสานที่มีการฝังศพจำนวนมาก มันดูดกลืนพลังงานความตายและความเจ็บปวดของผู้เสียชีวิต ถ้ามีคนเก็บไปเลี้ยงด้วยเลือดสดจากศพนักโทษที่เพิ่งเสียชีวิต รดให้ว่าน และใช้เถ้ากระดูกเป็นปุ๋ย ว่านเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งสองเริ่มรู้สึกได้ถึงพลังมืด และเสียงกระซิบแปลกๆที่ดังขึ้นในยามค่ำคืน พวกเขาพลวางแผนว่าจะใช้ว่านนี้ สั่งผีโพงไปทำร้ายศัตรู หรือผู้ที่ข่มเหงพวกเขา แต่แล้ววันหนึ่ง โชคชะตาก็พลิกผัน ในห้องพยาบาลแห่งหนึ่ง หมอที่ดูแลนักโทษกำลังรักษาชายคนหนึ่งที่กำลังจะสิ้นใจ วินกับทรงยืนอยู่ไม่ไกล และได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น หมอใช้คีมถอนฟันทองออกจากปากของผู้ป่วยที่กำลังจะตาย แล้วแอบเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อของตัวเอง วินกับทรงสบตากัน พวกเขารู้ความลับของหมอแล้ว แต่หมอก็รู้ว่าพวกเขาเห็น ไม่กี่วันต่อมา หมอเดินมาหาผู้คุม แล้วบอกว่าวินกับทรงแกล้งป่วยเพื่ออู้งาน พวกเขาขี้เกียจไม่ยอมทำงาน ผู้คุมไม่ถามไถ่ไม่สอบสวน วินถูกจับตัวไปทันที ถูกลากไปที่ตึกแดง แล้วถูกโยนเข้าไปข้างใน เสียงประตูเหล็กปิดสนิทดังกึกก้อง แล้ววินก็หายไปในความมืด วันถัดมา ทรงถูกลากไปมัดตรึงตากแดด ผิวหนังไหม้เป็นแผลพอง ร่างกายทรุดโทรม และเมื่อเขาอ่อนแรงจนยืนไม่ไหว พวกเขาก็ลากตัวเขาไปโยนเข้าตึกแดงเช่นกัน ในตึกแดงที่มืดมิด ทรงได้ยินเสียงหายใจที่อ่อนแรงจากมุมหนึ่ง วิน นายยังอยู่หรือเปล่า เสียงที่ตอบกลับมาแผ่วเบา กู ยังอยู่ แต่ไม่นานแล้ว ว่านโพงเลือดมันยังอยู่ไหม มันคงแห้งตายไปแล้ว เพราะไม่มีใครเลี้ยง เสียงหัวเราะที่เศร้าสอยดังขึ้น งั้นเราก็ต้องกลายเป็นอาหารของมันเอง ไม่กี่วันผ่านไป เสียงในตึกแดงก็เงียบสนิท เมื่อผู้คุมเปิดออกมา สิ่งที่เจอคือศพของวินกับส่งที่แห้งกรอบ ผิวหนังติดกับกระดูก ดวงตาโปนมองไปยังจุดเดียวกัน และสิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือ ว่านโพงเลือดที่ถูกทิ้งร้างไม่ได้ตาย มันกลับแข็งแกร่งขึ้น เพราะวิชาที่วินกับทรงใช้เลี้ยงมัน ได้เข้าตัวพวกเขาเอง ทั้งสองไม่ได้จากไป พวกเขากลายเป็นผีโพง ที่สิงสถิตอยู่ในตึกแดง รอคอย นักโทษคนต่อไป ที่จะถูกโยนเข้ามาเป็นอาหาร หลายเดือนผ่านไป ตึกแดงยังคงใช้เป็นที่ลงโทษนักโทษ แต่มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น นักโทษที่ถูกขังในตึกแดงในช่วงหลัง มักจะออกมาในสภาพวิกลจริต ไม่ใช่ตายแล้ว พวกเขาจะนั่งพร่ำเพ้อคำไม่รู้เรื่อง หัวเราะเฮฮา และพูดชื่อสองชื่อซ้ำไปซ้ำมา วิน ทรง วิน ทรง จนกระทั่งวันหนึ่ง มีนักโทษหนุ่มชื่อพล เขาทนความหิวโหยไม่ไหว จึงแอบขโมยสุนัขของผู้คุมมากิน เมื่อถูกจับได้ ผู้คุมโมโหสุดขีด จึงสั่งให้พลถูกโยนเข้าตึกแดงทันที พลร้องขอความเมตตา แต่ไม่มีใครฟัง ประตูเหล็กปิดลง และเขาอยู่ในความมืดแล้ว ชั่วโมงแรก ร้อนแทบตาย พลหายใจลำบาก เหงื่อไหลออกมาไม่หยุด เขารู้สึกเหมือนถูกวางในกระทะที่ร้อนจนระอุ แต่เมื่อคืนมาถึง อุณหภูมิเริ่มลดลง และความหนาวเหน็บเริ่มแทรกซึมเข้ามา พลนั่งสั่นงันงก กอดตัวเองแน่น ในความมืดที่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองเท่านั้น แล้วเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงเหมือนมีคนหายใจอยู่ในมุมห้อง เฮ้ น้อง พลสะดุ้ง ใคร ใครอยู่ข้างในนี้ด้วยเหรอ กูกับเพื่อนกูไงล่ะ เราอยู่ที่นี่มานานแล้ว เสียงนั้นแหบแห้ง ดังมาจากมุมมืดที่พลมองไม่เห็น ที่นี่มันหนาวนะน้อง มานั่งใกล้ๆกูสิ จะได้คลายหนาวกัน พลลังเลใจ แต่ความหนาวมันทรมาน จนเขาต้องเลื่องตัวเข้าไปหาเสียงนั้น เมื่อเขานั่งลงใกล้ๆ เขารู้สึกได้ถึงความเย็นจัด ความเย็นที่แปลก ที่ไม่ใช่ความเย็นจากอากาศ แต่เป็นความเย็นที่แทงลึกเข้าไปในกระดูก กูชื่อวิน ส่วนเพื่อนกูชื่อทรง เรามีเพื่อนใหม่แล้วนะ เสียงหัวเราะแห้งๆดังขึ้น และพลก็ได้ยินเสียงอีกคนหนึ่ง น้องมาเพราะอะไรวะ ทำอะไรถึงได้มาอยู่ที่นี่ พลตอบอย่างสั่นเทา ผม ผมขโมยสุนัขผู้คุมมากิน เพราะหิวมาก เสียงหัวเราะอีกครั้ง ขโมยสุนัข แล้วมันอร่อยไหมล่ะ อร่อยครับ อร่อยมากเลย พลตอบโดยไม่ทันคิด ในความมืด เขารู้สึกได้ว่ามีคนนั่งเบียดใกล้เข้ามา ทั้งสองข้างของเขา ที่นี่มันเหงานะน้อง นานๆไม่ได้คุยกับใคร เฮ้ย น้อง นายอยากเห็นหน้าพวกกูไหม พลกลืนน้ำลายอย่างลำบาก อยากครับ เพราะผมอยู่คนเดียวมันเหงา งั้นกูทำให้นายเห็นละกัน ทันใดนั้น แสงสว่างก็วาบขึ้นในความมืด แสงสีเขียวนวลที่ส่องออกมาจากจุดใดจุดหนึ่ง และสิ่งที่พลเห็นทำให้เขาต้องกรีดร้องจนเสียงแหบ ชายแก่สองคนนั่งอยู่ทั้งสองข้างของเขา ผิวหนังแห้งเหี่ยวติดกับกระดูก ร่างกายผอมเกร็ง แต่เต็มไปด้วยรอยสัก ใบหน้าหุ้มไปด้วยกระดูก เบ้าตาลึกโบ ไม่มีลูกตาดำ และแสงสีเขียวนวลนั้น มันส่องออกมาจากจมูกของพวกเขา พลได้กลิ่นเหม็นคาวของเนื้อเน่า เห็นหนอนชอนชัยอยู่ตามร่างกาย แล้วเมื่อพวกเขายิ้ม ฟันที่เหลืออยู่ก็คมและดำคล้ำ เห็นหน้ากูแล้วนะ น้อง พลสั่นสะท้านจนพูดไม่ออก เขาพยายามถอยห่าง แต่มือที่เย็นเฉียบจับแขนเขาไว้ น้อง อย่าหนีสิ ทันใดนั้น ช่องเล็กๆก็เปิดขึ้น และผู้คุมส่งอาหารกับน้ำเข้ามา พลคว้าอาหารและน้ำและโยนให้ชายแก่ทั้งสองด้วยมือที่สั่น กิน กินเถอะครับ ผมให้หมดเลย แต่เสียงที่ตอบกลับมาทำให้เลือดเขาเย็นวูบ กูไม่อิ่มหรอก ไอ้หนุ่ม ขอพวกลุงกินนายได้ไหม แล้วแล้วทั้งสองก็เริ่มคลืบคลานเข้ามาหาพล มือที่เย็นเฉียบ คว้าขาของพล ปากที่เต็มไปด้วยฟันคม ค่อยๆเปิดกว้างขึ้น พลกรีดร้องจนเสียงหาย แล้วสลบไปในที่สุด เมื่อผู้คุมเปิดตึกแดงในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบพลนอนอยู่ในสภาพสลบ แต่ยังมีลมหายใจ พวกเขาลากตัวพลออกมา และส่งต่อไปยังห้องพยาบาล เมื่อพลฟื้นขึ้นมา เขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป เขานั่งหัวเราะเฮฮา พูดจาไม่รู้เรื่อง แล้วพร่ำเพ้อแต่สองชื่อซ้ำไปซ้ำมา วิน ทรง วิน ทรง อย่ากินผม อย่ากินผม พลเป็นคนสุดท้ายที่รอดออกมาจากตึกแดง แต่สิ่งที่ออกมาไม่ใช่คนอีกต่อไป ในที่สุด สงครามโลกครั้งที่สองก็ระเบิดขึ้น เรือเสบียงจากแผ่นดินหลักถูกตัดขาด อาหารหมด ยาหมด ความหวังหมด บนเกาะเกิดภาวะอดอยาก ผู้คนเริ่มฆ่ากันเองเพื่อแย่งอาหาร และในที่สุด ทั้งนักโทษและผู้คุมก็ตัดสินใจรวมตัวกัน กลายเป็นโจรสลัดตะรุเตา พวกเขาออกปล้นเรือสินค้าที่แล่นผ่านทะเลรอบเกาะ ปล้นอาหาร ปล้นยา ปล้นทุกสิ่งที่มีค่า แต่แล้ววันหนึ่ง พวกเขาทำพลาดครั้งใหญ่ พวกเขาปล้นเรือของอังกฤษ และสังหารลูกเรือทั้งหมด รัฐบาลอังกฤษโกรธมาก จึงส่งกองทัพขึ้นบก พร้อมกับกองทัพไทย เพื่อปราบปรามโจรสลัดกลุ่มนี้ การกวาดล้างเกิดขึ้น เลือดไหลเต็มชายหาด ศพลอยเกลื่อนทะเล และในที่สุด ตำนานนรกบนดินของเกาะตะรุเตา ก็สิ้นสุดลง เรือนจำถูกปิดตัวลง นักโทษที่เหลือรอดชีวิต ถูกส่งไปยังที่อื่น และตึกแดงก็ถูกทิ้งร้างไว้บนเกาะ ปัจจุบัน เกาะตะรุเตากลายเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยงาม นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมทะเลใส หาดทรายขาว บางคนมาเยี่ยมชมซากตึกแดงที่ยังหลงเหลืออยู่ เพื่อถ่ายรูปและศึกษาประวัติศาสตร์ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปข้างใน เพราะบางคนบอกว่ายังได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากภายใน เฮ้ น้อง เข้ามาคุยกับลุงสิ ที่นี่มันเหงานะ และในยามค่ำคืน ก็มีคนเห็นแสงสีเขียวนวลส่องออกมาจากช่องเล็กๆของตึกแดง บางคนบอกว่า วินกับทรงยังอยู่ที่นั่น รอคอยเหยื่อคนต่อไป